ดีนะ
คือมันมืดอ่ะ
ทำมาแล้ว
นานๆต่อยที่มันร่างกาย
เพชรเป็นไงบ้างครับ
หยุดไปนาน
อืมมันมันดูเหมือนเกมมันไม่เป็นดั่งใจหวังเลย
ครับ
เป็นเพราะอะไรครับหยุดไปนานไหมครับหรือว่าไง
ผมก็ตอบไม่ถูก
พยายามจะไล่พยายามจะไล่ออกอาวุธอยู่นะแต่ว่า มันไปแค่ใจแต่ว่าร่างกายมันไม่ขยับไปตามใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำเลือดออก
น้องยังเหนื่อยอยู่นะ
มองไม่เห็น
เออตอนนี้เห็นได้ชัดเลยความพยายามพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ
ครับ
แล้วผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็
เหนียวเหนียวไหมวงใน
เขา ก็ก็พอสมควรครับ
โอ้ยเอ้ย
ก็บวกบวกไปก็พลาดก็ยาวเลยเนี่ย
อืม โดยรวมประเมินสภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่ดีเลยหรือว่าไงครับ
ครับ ก็เร่งไม่ขึ้น
ต้อง
มันเกิดเกิดจากอะไรครับที่แบบเราแบบรู้สึกวันนี้ไม่ไม่ค่อยดูแบบ ไม่ค่อยมีแรงเนี่ยที่เรามองว่าเราสภาพไม่เต็มที่มันเกิดจากอะไรมีเหตุ
ร้อยยี่สิบผมก็ไม่ได้ต่อยมาสี่ห้าปีแล้ว
อ่าน้ำหนัก
ก็
อ่าเป็นเรื่องของน้ำหนักเนาะ
ก็ใช่ครับก็รีด
เวลาทำแล้วมันก็ดูเหนื่อยดูยุบ
ตรงนี้ได้ไหมที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้แพ้ลงมาเนี่ย
รีด ก็น่าจะใช่ครับ เพราะว่าร่างกายเราก็มันก็ไม่ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนอยู่แล้วแล้วก็
เอาจริงก็เพิ่งกลับมาด้วยเนาะ
แล้วก็รีดน้ำหนักตัวเองลงด้วยว่า
อ่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุเลยดูดูเบาไปเลย
ถ้าหากสมมติสมมติว่าไฟต์หน้าถ้าเราได้ต่อยอีกสักไฟต์หนึ่งก็น้ำหนักประมาณไหนดีอะน้องชาย
สักยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ได้
สิบสองนะ
อืม
จะได้ไม่ต้องบีบไม่ต้องสภาพร่างกายก็จะอาจจะดีกว่านี้
โดยรวมพอใจผลงานเราไหมวันนี้
ไม่
ไม่
แฟนๆให้กำลังใจเราเยอะเลยเพชรฝากถึงใครไหมครับวันนี้
ก็ฝากแฟนมวยที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผม
สู้ต่อไป
ดีไม่พอ
นี่ครับ
โอเคครับ
ยังดีไม่พอโอเค เป็นกำลังใจให้ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผมครับ
เออนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าเพชรนะครับ เจ้าเพชร อ.พิมลศรีนะครับ